วันนี้มาตอน กิ่งอ้อยเหลืองสีทองยูนานนะครับ แต่ก็ มา เคยเจออุปสรรคปัญหาว่า เฮ้ยถ้าเราอยากจะเอายอดอ้อยไปปลูกเนี่ยถ้าเราไม่เอาแบบว่า เอากิ่งกลางๆกิ่งล่างๆอ่ะไปเสียบเฉียงๆอ่ะอยากจะเอายอดตรงนี้ไปปลูกไม่อยากตัดทิ้งเนี่ยทำยังไง นะครับ นี่ครับเพื่อนๆหาลำที่เป็นลำนางๆนะ ลำนางๆลำกึ่งๆกึ่งๆอ่อนกึ่งๆแก่นะครับ แล้วก็เอา ตุ้มตอนนะแบบเนี้ย มาหุ้ม ไปหุ้มทับตาไปเลยครับหุ้มทั้งสองฝั่งหุ้มให้มันรอบเลย นี่หุ้มไปฟึบมัด หุ้มรอบเลยครับ จากนั้นเดี๋ยวเขาจะแตกรากออกมา จากนั้นเมื่อเรา อยากจะตัดไอ้กิ่งที่เราตอนพวกนี้ไปเนี่ย กิ่งแก่ๆพวกนี้มันงอกอยู่แล้วใช่ไหมอันเนี้ยผมเคยทำหลายคลิปแล้ว เนี่ย เราไม่ต้องตัดยอดทิ้งเราก็เอาตรงนี้ไปปลูกต่อได้อีกเห็นไหมเราจะได้ต้นตรงนี้เป็นต้นเป็นกอใหม่ไปเลย เอาไปตั้งป๊อกเลยไปปาดออกระบบรามจะเดินเต็มใช่ไหมเราก็ไปปลูกต่อได้เลยนี่เราก็จะได้ยอดตรงนี้ไป เป็นต้นใหม่โดยที่ไม่ต้องไปตัดยอดตัดใบเป็นกอใหม่ไปเลย นะไม่ต้องไปเสียบไปชำอะไรเพิ่มเติมคือเอาไปปลูกต่อนะครับเพราะฉะนั้นทั้งลำเนี่ยได้ 100% นะครับ ได้ 100% เลย อันนี้ผมตอนกิ่ง เห็นไหม อันนี้ถ่ายดูอ่ะ กิ่งอยู่ฝั่งนี้เราก็มาเสริมรากฝั่งนี้ กิ่งฝั่งนี้เราก็มาเสริมรากฝั่งนี้ ก็คือตรงกันข้ามนะฮะแล้วก็ใส่ไปแล้วก็เอาเชือกมัดแค่นั้นเองง่ายๆให้กากมะพร้าวมันติดกระตุ่มราก ใส่เข้าไปแล้วเราก็มัด นะครับ กิ่งอยู่ฝั่งนี้แล้วก็มาใส่ฝั่งนี้เอามัดทำแบบนี้ครับ อันนี้คือวิธีที่ได้ 100% ส่วนถ้า ขี้เกียจ ถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับ เก็บแต่ยอดไว้ก็ได้ ส่วนกิ่งพวกเนี้ย นะครับ เมื่อเรามาตัดยอดเนี่ยเราจะตัดกิ่งไปด้วยแต่เราไม่ต้องมาตอนแบบผมก็ตัดไปเลยครับตัดไปทั้งลำเนี่ยแล้วก็ไปแยกแบบนี้ครับนี่ ตัดแบบนี้ไปแช่น้ำสักชั่วโมงหนึ่งตัดปลายใบด้วยเพื่อลดการคายน้ำทำในช่วงเย็นๆจะดีนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปใส่ถุงชำไว้ในร่ม ไม่ให้โดนแดดประมาณ1 สัปดาห์นะเขาจะเริ่มติดแล้วติดแล้วเขาจะรากเขาจะแตกออกอยู่ในร่มนะให้มันอยู่ในร่ม ติดแน่นอนนะครับติดแน่นอน นี่อ้อยเหลืองสีทองอยู่นะผมก็ตัดกิ่งเหมือนกัน อันส่วนตอนก็ตอน อันส่วน มาไม่ได้ตอนก็ ตัดเป็นกิ่งไป มันเยอะนะมันเยอะแล้วก็ ขี้เกียจทำแล้วก็ทำแบบนี้ก็ได้ ส่วนไหนเป็นข้อตา แบบข้อตาก็ไปบ่มก่อนนะครับ แมงมันกินเยอะนี่
เฮ้ย
แมงกินเยอะ
แม่ใครเนี่ย
แมงกินเยอะแล้วก็ ตัดเป็นท่อนเป็นข้อตาไปบ่ม้
โอ ย
พอแตกราก พอแตกรากแล้วก็เราก็ไปเพาะใส่ถุง
ก็ขาดหมดเลย
ได้เหมือนกัน
ขาดหมดเลย
ขยายพันธุ์ได้หลายวิธีครับไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ ยุ่งยากอะไรเพียงแต่เราสะดวกแบบไหนแล้วก็ทำแบบนั้นแต่ถ้าถามว่า 100% อันไหน 100% ก็คือตอน อันนี้คือใส่รากคาต้นไปเลยคือปลูกคาต้นปลูกกลางอากาศไปเลยแล้วเราก็ย้ายจากต้นไปใส่ที่บริเวณ ถุงปลูกหรือไปปลูกต่อไปปลูกลงดินรดน้ำได้เลย ก็ขึ้นอยู่กับ
One, two, three, four, five.
ใครจะ ทำแบบไหนละกันนะครับ โอเค วันนี้ก็มาถ่ายดูนะเนี่ยถ้าใครอยากจะเก็บยอด เสียดายยอดโอ้โหบางทีเอาไปเสียบไปชำต่อมันไม่ติดมันเหี่ยวตายอย่างเงี้ยเสียดายใช่ไหม คุ้มไปเลยครับ บุ๊บเข้าไป เนี่ยตอนยอดอ้อยเนี่ยปุ๊บ เราก็ได้กอใหม่หนึ่งกอคือตรงนี้ ไปปลูกต่อแล้วส่วนลำแม่นี่เขาจะโตต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จะแตกลำใช่ไหมเราก็ตัดไปตอนได้
หนึ่งเป็น
ส่วนตรงเนี้ยเดี๋ยวสักหน่อยเนี่ย ตาก็จะแทงทะลุถุงออกมา ตรงเนี้ยนะพอเราใส่รากไปแล้วมันมีตาเราหุ้มตาไปด้วยไง เนี่ยตรงนี้มีปริมาณ 2-3 ตาเนี่ยเดี๋ยวตาก็จะ
จับ
แทงออกมาทั้งตาทั้งรากก็จะอยู่ใน ตาจะแทงทะลุแต่ว่ารากเขาจะอยู่ในนี้ ก็ไปปลูกต่อ พอลำแม่มันโตมาสักพักแล้วก็ตัดต้นแม่เอาไปตัดเป็นข้อตาไปชำต่อได้อีกส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นกอ อ้อยกอใหม่ไป ก็คือขยายต่อไปเรื่อยๆนะครับ แบบเนี้ยคือไม่ต้องทิ้งเลยได้ทุกตา นะครับได้ทุกตาทุกกิ่ง แบบ 100% นะครับแต่ผมไม่แนะนำว่า ทำอันนี้ปุ๊บแล้วตัดเฉพาะตรงนี้ ปุ๊บไปเราเหลือพวกนี้คาไว้ เหลือพวกนี้คาต้นไว้อันนี้ไม่แนะนำเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอ้อยเนี่ยเมื่อเราตัดยอดออกนะครับเมื่อเราตัดยอดออกนะ เขาจะเน่าไวมากเน่าตั้งแต่ยอดลงไป จะเกิดเป็นเชื้อราแล้วก็ น้ำเลี้ยงเขาจะไม่ถูกส่งนะครับน้ำเลี้ยงเขาจะไม่ถูกส่งจากล่างขึ้นบนเมื่อยอดมันถูกตัด นะครับยกเว้นว่า เราจะ ตัดไปพร้อมกันเลยนะอันนี้จะดีกว่า แต่ถ้าเราไปตัดยอดโดยที่เหลือกิ่งไว้เนี่ยกิ่งบน กิ่ง1 ถึง 2เนี่ยเขาจะเริ่มแห้งแห้งแล้วก็จะฝ่อส่วนอันไหนที่น้ำเลี้ยงมันยังไม่หายไปยังมีอยู่ มันยังไม่แห้งอ่ะเขาก็จะ ยังทรงๆอยู่แบบนี้ ครับอันนี้คือธรรมชาติของพืชตระกูลหญ้าถ้าเราไปตัดยอดเนี่ย ส่วนถัดไป 80% ของนับจาก100ตัดไป20เนี่ย เขาจะเหี่ยว โทษที 20% จาก80จาก 100% เนี่ย 80% จะสด 20% จะเหี่ยวใช่ไหมครับถ้าเราไปตัดปลายยอดหญ้า ต้นหญ้าที่เป็นหญ้าป้องอะไรพวกนี้นะครับก็จะเห็นชัด นะครับ เขาจะมีข้อคั่นระหว่าง
เบล
ป้องต่อป้องใช่ไหมนะข้อมันจะเป็นตัวคั่นก็เหมือนการปิดสุญญากาศไว้นั่นเองน้ำเลี้ยงก็จะวนอยู่แค่นั้นนะครับหรืออาจจะไม่ค่อยมาแล้วเขาจะไปเจริญพันธุ์ในส่วนของต้นอื่นๆนะเขาจะไม่มาเลี้ยงเพราะฉะนั้นแล้วการตัดยอด
พ่อ
แล้วไม่ตัดกิ่งออกไปในพร้อมกันเนี่ย
หนูเอาเบ็ดออก
ค่อนข้างไร้ประโยชน์นะก็คือเขาจะไม่โตต่อ นะ โอเคเพราะฉะนั้นแล้ว ตัดไปพร้อมกันเลยตัดยกลำไปนี่แหละแล้วก็เอาออกไปพร้อมกันโอเคไหมครับจะดีกว่านะโอเคครับสวัสดีครับ